เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับลายเกตริดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็มาสู่กับอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมส่วนอีเวนต์จี้การ์ดจะยังไม่นำเอาออกนะครับผมมันยังอยู่เรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่สิ้นสุดของจี้เครื่องรางนะครับผมโอเค ก็วันนี้จะเป็นจี้เครื่องรางก็คือเป็นหมวกหมัดเนาะเป็นหมวกหมัดคือถามว่าดีไหม ก็ตามตรงนะคือมันไม่ค่อยโอเคอ่ะมันไม่ค่อยโอเคซะเลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมว่าจี้หมัดนะที่นี้ความสามารถพิเศษคืออะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ จี้หมัดจะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมมาเทียมดับมาใหม่โอเคจี้หมัดนะครับผมคือความสามารถจะเหมือนกันย้ำว่าความสามารถจะเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทีละอย่างนะครับผมไปที่หมวกหมัดนะครับผมหมวกหมัดความสามารถพิเศษคือเพิ่มการคุมเต๋า 53% บวกคู่ขี้อีกนะครับผมเป็น 5% ก็คือใช้คู่ขี้เนาะที่จริงอ่ะใช้คู่ขี้อ่ะเป็นไปได้อ่ะ 10% เลยยิ่งดีนะครับผมมัน 5% มันยังถือว่าน้อยคือมันน้อยมากนะครับผมคือถือว่าแบบมันน้อยเกินไปเลยว่าได้นะครับผมโอเคแล้วก็อีก skill หนึ่งคือเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม 65% ผลักไปยังพื้นที่แบบสุ่มแล้วก็เมื่อผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามหรือทำลายอาคารพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านและยกเลิกการทาสีนะครับผมก็ง่ายๆนะ คือใครที่จะทำหมวกเนี้ยผมจะบอกว่ามันคือดาบสองคมดาบสองคมนะที่นี้หมายถึงก็ข้อดีก็คือเรื่องของมันสามารถโจมตีได้นะครับผมแต่ข้อเสียคือมันไม่มีการป้องกันไงมันคือดาบสองคมเลยว่าได้นะครับผมมันไม่มีการป้องกันและอีกอย่างคือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใส่ทาสีมาแล้วเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นสายสร้างแลนด์มาร์คไว ไอ้หมัดตัวนี้แม่งจะไร้ค่าทันทีนะครับผมคือแบบแม่งจะถือว่าไม่ค่อยโอเคเลยว่าได้นะครับถ้าเกิดใครที่คิดจะทำก็กลับคิดหน่อยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีการกลับมาของหมวกหุ่นไลกาเลยนะครับผมก็ถือว่าถามว่าอยากทำไหมก็อยากทำแต่เพชรมันไม่ค่อยพอไงก็เอาแบบทีละนิดทีละหน่อยแล้วกันนะครับผมให้คุณนะครับผมสะสม A 2 อันนะครับผมแล้วก็ A บวก2อันคือหมัด2สี ก็เพื่อแลกเป็นเงาของหมวกหมัดสะสมเงาของหมวกหมัดนะครับผม3อันเพื่อแลกเป็นหมวกระเบิดหมวกโล่สะสม เงาหมัด5อันนะครับผมเพื่อแลกเป็นหมวกหมัดหมวกหุ่นไลกาแล้วก็หมวกไทเทเนียมนะครับผมโอเคซึ่งใครที่คิดจะทำก็ทำได้นะครับผมเพราะว่ามัน ถือว่าโอเคสำหรับที่เอามาหมวกเก่าถือว่ากลับมาถือว่าโอเคก็คือมีหมวกหุ่นไล่กากับหมวกไทเทเนียมนะครับผมก็เดี๋ยวผมรอคิดอยู่ว่าเดี๋ยวผมรอการ์ดดีกว่าเพราะว่าการ์ดผมไม่ค่อยโอเคแล้วอะ <laughs> การ์ดผมไม่ค่อยโอเคแล้วจริงๆนะครับผมคือถามว่าทำไมไม่ค่อยโอเคคือเนื่องจากผมการ์ดอะตอนนี้คือตัวละครใหม่ๆอะผมแทบไม่ค่อยมีแล้วไง ได้มาก็แบบเหมือนแบบไม่ได้ปิดอะ <laughs> คือแถมคือได้มาบางทีแม่งก็เล่นไม่ได้เนี่ยคิดอยู่ว่าคงต้องรอการ์ดประจำเดือนที่จะกลับมาเล่นแล้วนะครับผมก็ถ้าเล่นได้จริงๆก็จะมีเซียวลี่มีอีโวเคที่แล้วก็ผมก็มีตำราสาโฮมีแค่เนี้ยนะครับผมส่วนที่เหลือก็พอเล่นพลางๆเลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวส่วนสำหรับคลิปในวันนี้ก็ผมว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้เลยว่าได้นะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย